สติสัมปชัญญะท่ามกลางความทุกข์ยาก ระหว่างการฝึกของหน่วยซีลของกองทัพเรือเหล่าทหารใหม่ จะได้เรียนรู้วิธีการหายใจแบบนับ40,000ที่พระภิกษุเคยฝึกมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ ผู้บัญชาการพบว่าวิธีนี้ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดได้เกือบ 25% บทเรียนที่ได้คือสมาธิคือเกราะป้องกัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า จงระวังความปั่นป่วนของจิตใจที่ล่องลอยจิตใจที่จดจ่อคือป้อมปราการ เมื่อความท้าทายเกิดขึ้นจิตใจที่ไม่ได้รับการฝึกฝน จะหวนกลับไปคิดถึงอดีต และหวาดกลัวอนาคต พระสงฆ์จะเข้ามาขัดขวางความโกลาหลนั้น โดยปล่อยให้ข้อมูลทางประสาทสัมผัสดิบๆไหลเข้ามาเช่นลมหายใจที่ไหลเข้ามาเท้าเหยียบพื้นเสียงที่ดังเข้ามาแล้ว ก็ค่อยๆหายไปความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้ป้องกัน ไม่ให้ความสับสนวุ่นวายของอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเข้ามาครอบงำความชัดเจน การมีสติสัมปชัญญะยังช่วยเผยให้เห็นทางเลือกเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่ภายในวิกฤตการณ์แทนที่จะตอบสนอง โดยอัตโนมัติ พระภิกษุจะสังเกตเห็นความตึงเครียด ในขากรรไกรผ่อนคลายงอและตอบกลับด้วยคำพูดที่รอบคอบการรับรู้ในเสี้ยววินาทีนี้ สามารถหลีกเลี่ยงการโต้เถียงอีเมลที่หุนหันพลันแล่น หรือความผิดพลาดที่ต้องจ่ายแพงได้เมื่อเวลาผ่านไปการมีสติสัมปชัญญะดังกล่าวจะค่อยๆพัฒนาเป็นความยืดหยุ่นอย่างน่าทึ่ง ก่อนถึงงานสำคัญใดๆ เช่นการประเมินผลการปฏิบัติงานการตัดสิน ที่ยากให้ก้าวเข้าไปในพื้นที่เงียบสงบ แม้กระทั่งห้องน้ำ หายใจเข้า4ครั้งกลั้นหายใจ2ครั้งหายใจออก6ครั้งกลั้นหายใจ2ครั้งทำซ้ำ 90 วินาทีรู้สึกถึงชีพจรที่เต้นช้าลงจากนั้น เมื่อคุณเข้าสู่สถานการณ์นั้นอีกครั้งให้จดจ่อกับลมหายใจที่ไหลผ่านจมูกของคุณปล่อยให้ลมหายใจของคุณสงบนิ่งเมื่อใดก็ตามที่ความวิตกกังวลเข้ามาพายุอาจโหมกระหน่ำแต่จิตใจของคุณยังคงอยู่ในป้อมปราการของมัน พร้อมที่จะดำเนินการอย่างแม่นยำ